ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ในเดือนมกราคม 2568 ชาวราศีกันอาจรู้สึกไม่พึงพอใจ ในสถานะปัจจุบัน โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน อย่างไรก็ตามมีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งหากขยันและตั้งใจจะประสบความสำเร็จได้ด้านการเงิน ควรระมัดระวังการลงทุนร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากอาจเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ช่วงปลายเดือนมีแนวโน้มได้รับเงินก้อนหรือโชคลาภจากการเดินทาง เพื่อเสริมดวงการเงินควรพิจารณาใช้หิน หรืออัญมณีที่เหมาะสมกับราศีกัน เช่นไพลินอเมทิส เพอร์ดอตคริสโซเพรส และโมรา ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างสมดุล ด้านสติปัญญาและช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งต่างๆได้อย่างแน่วแน่และรอบคอบมากขึ้น การเงินของชาวราศีกัน 23 สิงหาคม 22 กันยายน ชาวราศีกันมีลักษณะเป็นคนรอบคอบมีความรับผิดชอบสูง และชอบวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบจึงมักมีพื้นฐานทางการเงินที่มั่นคง โดยทั่วไป ชาวราศีกันมีแนวโน้มที่จะประหยัดใช้เงินน้อยอย่างมีเหตุผลและชอบลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวอย่างไรก็ตามการเงินในช่วงเวลาต่างๆก็อาจมีความเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และดวงในช่วงนั้น แนวโน้มการเงินปี 2025 ทำนายทั่วไปจากดวงชะตาราศีกัน ต้นปี ช่วงนี้คุณอาจต้องระวังการใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือลงทุนที่เสี่ยงเกินไปควรตรวจสอบเอกสารและสัญญาทางการเงินให้รอบคอบ กลางปี การเงินเริ่มดีขึ้นมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ จากการทำงานเพิ่มเติมหรือโปรเจกต์เสริมหากมีแผนลงทุนในธุรกิจ หรือตลาดหุ้นช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสดี ปลายปี คุณอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเดินทางควรวางแผนการใช้เงินอย่างมีวินัยแต่ยังมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงดวง เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. วางแผนการเงิน ชาวราศีกันเหมาะกับการเก็บเงินในรูปแบบที่มีระเบียบ เช่นการออมรายเดือนการลงทุนระยะยาว 2. เสริมดวงด้วยการทำบุญ บริจาคสิ่งของหรือสนับสนุนการศึกษาให้แก่ผู้ด้อยโอกาสจะช่วยเสริมพลังด้านบวกในชีวิต 3. เครื่องรางเสริมการเงินหินมงคล เช่นไพไรต์หรือซิทริน จะช่วยดึงดูดโชคลาภและความมั่งคั่ง ดวงความรักสำหรับราศีกัน 23 สิงหาคม 22 กันยายน มักสะท้อนถึงลักษณะนิสัยของชาวราศีนี้ ซึ่งเป็นคนที่ละเอียดอ่อนรอบคอบ และให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์แบบในความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามดวงความรักของคุณอาจเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาหากต้องการคำพยากรณ์ล่าสุดคุณอาจปรึกษาโหราศาสตร์ประจำเดือนหรือปีที่เจาะจง ลักษณะทั่วไปในความรักของชาวราศีกัน จริงจังและมั่นคง ชาวราศีกันมักมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจังพวกเขาไม่ชอบการเล่นเกมในเรื่องความรักและคาดหวังความซื่อสัตย์จากคู่รัก รักในรายละเอียด คุณใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพื่อแสดงออกถึงความรักแต่บางครั้งอาจดูจุกจิกหรือคาดหวังมากเกินไป อ่อนไหวและเปราะบาง แม้จะดูเป็นคนเข้มแข็ง และมีระเบียบแต่ภายในใจคุณอาจแอบกังวล และต้องการความมั่นใจจากคนรัก แนวโน้มดวงความรักปี 2025 สำหรับชาวราศีกันย์ คนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ แต่คุณต้องเปิดใจให้กว้างไม่ตั้งเกณฑ์สูงเกินไป คนมีคู่ช่วงต้นปีอาจต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อย แต่หากสื่อสารอย่างจริงใจคุณและคู่รักจะผ่านพ้นไปได้และความสัมพันธ์จะลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลดความคาดหวังหรือการคิดมากในเรื่องเล็กน้อย เปิดโอกาสให้ตัวเองและคู่รักได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เน้นการสร้างสมดุลในความสัมพันธ์ทั้งเรื่องงานและความรัก สุขภาพของชาวราศีกันย์ 23 สิงหาคม 22 กันยายน โดยทั่วไปมักจะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารและความเครียด เพราะชาวราศีกันย์เป็นคนที่ละเอียดอ่อนและคิดมากในหลาย ๆ เรื่องทำให้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้ง่ายหากไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม แนวโน้มสุขภาพโดยรวม 1. ระบบทางเดินอาหาร คุณมีโอกาสเผชิญกับปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้เช่นอาการกรดไหลย้อน หรือการย่อยอาหารผิดปกติควรรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดเกินไป 2. ความเครียดและความวิตกกังวล คุณมักจะเป็นคนที่เก็บความเครียดไว้ในใจ ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายการทำสมาธิหรือออกกำลังกายจะช่วยลดความตึงเครียดได้ 3. ภูมิคุ้มกัน คุณควรระวังเกี่ยวกับโรคหวัดหรืออาการแพ้ต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงการพักผ่อน ที่เพียงพอและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ 4. กล้ามเนื้อและกระดูก เนื่องจากคุณอาจนั่งทำงานหรือใช้เวลากับกิจกรรมที่ต้องการความละเอียด เป็นเวลานาน ควรระวังอาการปวด หลังปวดคอหรือปัญหากระดูก และข้อต่อการออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะหรือพิลาทิสจะช่วยได้ เคล็ดลับดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและน้ำตาลมากเกินไป จัดตารางเวลาให้มีเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายจิตใจ ราศีกันย์ 23 สิงหาคม 22 กันยายน เป็นราศีที่มีความละเอียดรอบคอบและใส่ใจในรายละเอียดการเสริมดวงสำหรับชาวราศีกันย์สามารถช่วยเสริมพลังบวก และนำโชคลาภมาให้ได้ในหลายด้าน ดังนี้ การงาน พกเครื่องรางเสริมการตัดสินใจ เช่นปีเสียหรือลูกแก้วใสจะช่วยเสริมสมาธิและเพิ่มพลังการวางแผนในงานให้สำเร็จได้ง่ายขึ้น วางต้นไม้มงคลบนโต๊ะทำงาน เช่นต้นลิ้นมังกร หรือต้นกระบองเพชรจะช่วยดูดซับพลังลบ และเพิ่มโชคลาภด้านการงาน การเงิน กระเป๋าสตางค์สีมงคล เลือกใช้กระเป๋าสตางค์สีที่เหมาะกับราศีกันในปีนั้นๆ เช่น สีเขียวสีทอง หรือสีขาวเพื่อดึงดูดโชคลาภ ทำบุญเสริมดวงการเงิน การทำบุญกับโรงพยาบาล หรือบริจาคทุนการศึกษาจะช่วยเสริมพลังด้านความมั่นคงในทรัพย์สิน ความรัก เสริมดวงด้วยหินมงคล หินโรสควอตซ์เหมาะสำหรับเสริมเสน่ห์และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำบุญเสริมความรัก ร่วมบริจาคอาหารให้เด็กกำพร้าหรือทำบุญเกี่ยวกับบ้านพักคนชราจะช่วยเปิดโอกาสด้านความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพ บูชาพระราหูเป็นการเสริมดวงชะตาและลดเคราะห์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ปฏิบัติธรรมหรือทำสมาธิเพื่อเพิ่มความสงบ และลดความเครียดที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ สีมงคล สีที่เสริมดวง สีเขียว สีฟ้า และสีทอง หลีกเลี่ยงสีที่ไม่ถูกโฉลก สีแดงสดหรือสีดำเข้ม การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระแม่อุมาเทวี เพื่อเสริมโชคด้านการตัดสินใจการเงินและความรัก สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ เสริมสิริมงคลในชีวิตและลดเคราะห์กรรม หมั่นทำความดีและสร้างบุญให้ตนเองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ดวงชะตาเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขในทุกด้าน ราศีกันย์ 23 สิงหาคม 22 กันยายน เป็นราศีที่มีลักษณะเด่นในเรื่องความรอบคอบมีระเบียบ และใส่ใจในรายละเอียดเครื่องรางที่เหมาะสมกับชาวราศีกันย์มักจะช่วยเสริมดวงในด้านการงานการเงินและสุขภาพรวมถึงช่วยส่งเสริมความมั่นคงในจิตใจและความสงบ เครื่องรางประจำตัวราศีกันย์ จี้หรือเครื่องประดับรูปนกนางแอ่น สัญลักษณ์ของความละเอียดอ่อนและความมุ่งมั่น ช่วยเพิ่มพลังบวกในด้านการงานและความสัมพันธ์ พระพิฆเนศช่วยเสริมความสำเร็จในเรื่องการงานและการเรียนเหมาะกับชาวราศีกันย์ที่มักมีเป้าหมาย และวางแผนชีวิตอย่างดีสร้อยข้อมือหรือจี้ที่มีสัญลักษณ์ดอกไม้ ดอกไม้เป็นตัวแทนของพลังงานธรรมชาติ และความสงบในจิตใจช่วยให้ชาวราศีกันย์รู้สึกผ่อนคลาย ต้นไม้มงคลขนาดเล็ก เช่นต้นไผ่กวนอิมหรือไม้ใบเขียวที่สามารถวางบนโต๊ะทำงานได้ช่วยเสริมพลังงานดีในที่ทำงาน การเลือกเครื่องรางควรเลือกตามความชอบและความรู้สึกเชื่อมโยง เพราะเครื่องรางจะทำงานได้ดีเมื่อคุณมีความศรัทธาและพลังใจในสิ่งนั้น การซื้อลอตเตอรี่สำหรับชาวราศีกันย์ 23 สิงหาคม 22 กันยายน สามารถอิงจากความเชื่อด้านโชคลางหรือโหราศาสตร์ได้โดยทั่วไป ชาวราศีกันย์เป็นคนที่มีเหตุผลรอบคอบและชอบวางแผนการเลือกซื้อลอตเตอรี่ จึงอาจพิจารณาดังนี้ 1. ตัวเลขที่เหมาะสมกับราศีกันย์ เลขเด่น 5 6 8 เลขนำโชค เลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด หรือเดือนเกิดเช่นวันที่ 5 15 25 หรือเดือน 9 2. วันมงคลในการซื้อ วันที่เหมาะสม วันพุธ วันประจำราศีกันย์ หรือวันศุกร์ ช่วงเวลา เวลาเช้าหรือช่วงสายที่จิตใจสงบ 3. สถานที่ซื้อลอตเตอรี่ เลือกร้านลอตเตอรี่ที่มีชื่อเสียงเรื่องความโชคดี สถานที่ที่คุณรู้สึกสงบหรือเป็นมงคล เช่นวัด หรือสถานที่ที่มีความหมายส่วนตัว 4. เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเสริมดวง บริจาคเงินให้กับเด็กยากไร้หรือสถานศึกษา พกของมงคล เช่นจี้หินสีเขียว เป็นสีมงคลของราศีกันย์ หรือสร้อยพระ สวดมนต์ก่อนเลือกซื้อลอตเตอรี่เช่น สวดคาถาเรียกโชคลาภ 5. ความเชื่อเฉพาะบุคคล เลือกเลขที่เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิต เช่นวันแต่งงาน วันเกิดลูกหรือเลขทะเบียนรถ คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง